เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Pokesaga และอยู่กับ Level5 กันอีกเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเอาสาระสำคัญเลย ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ เรื่อง เกี่ยวกับการใส่ item พกพานะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะซึ่งหลายๆคนสงสัยอยู่เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวมังกรที่จะบวกความสามารถให้พวกธาตุบินธาตุมังกรธาตุมืด จะทำให้ skill แรงขึ้น หรือว่าจะเป็นสร้อยน้ำ หรือจะเป็น Black Ribbon หรือถ่านไฟอะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นจำพวกนี้เนาะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเพิ่มค่าสถานะให้กับประเภทหลักของตัว pokemon หรือเปล่า หรือมันจะเพิ่มให้กับ ความสามารถของ skill ของ pokemon กันแน่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ไปทดลองมาแล้วนะครับ ได้มาทดลองกันแล้วทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ใส่เจ้าตัว Dragon Teeth หรือเขี้ยวมังกรนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเจ้าตัว Metallic Coating นะครับ ก็จะเป็น item 2 ชิ้นนี้ที่ใช้ในการทดลองนะครับ คือ ในการบวกเท่ากันบวก 6 เท่ากันนะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวอุปกรณ์นี้เหมือนกันเนาะเป็น Breezing บวก 5 นะครับ ก็ตอนที่ทดลองเขี้ยวมังกรก็ใส่ Breezing บวก 5 นะครับ ตอนที่ ใช้เจ้าตัว Metallic Coating ทดลองก็ถอด Breezing บวก 5 แล้วก็มาใส่อันนี้เหมือนกัน ซึ่งจะทำให้ไม่เกิดการแกว่งของ damage นะครับ ตอนที่ผมทดลองยังไง ทดลองโดยการเข้าไปที่ในการฝึก เลือกไปตีหินเนาะ เลือกไปตีสำรวจคริสตัลโดยใช้ pokemon แค่ตัวเดียว โดยจะใช้เจ้าตัวลูเกียนี่แหละในการทดลองนะครับ ผลปรากฏว่าหลังจากที่ได้ทำการทดลองแล้วเนี่ย เจ้าตัวไม่ว่าจะเป็น Metal Coating หรือเจ้าตัว Dragon Teeth ก็ตามนะครับ สองตัวนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีให้กับธาตุต้นของ pokemon แต่จะเพิ่มพลังโจมตีของ skill ให้กับ pokemon นั้นๆแทน ยังไง ยังไงเพื่อนๆอาจจะสงสัย ก็อย่างเช่น ถ้าเราใส่เป็น Dragon Teeth อยู่นะครับ Dragon Teeth ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ skill ที่เป็นธาตุมังกรธาตุบิน และก็ธาตุความมืดเนี่ยมีความแรงขึ้น 16% ถ้าเราใส่ให้ลูเกียแล้วเนี่ยแปลว่า skill ท่าไม้ตายที่เป็นธาตุบิน Air Blast ที่เป็นธาตุบินจะทำให้ damage แรงขึ้นอีก 16% ส่วน Burst Halberd ไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลในการเพิ่มพลังโจมตีนะครับจะไม่ได้รับผลในการเพิ่มพลังโจมตี 16% ตรงนี้ เหมือนกันนะครับ หากเราใส่เป็นเจ้าตัว Metal Coating ที่จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุเหล็กธาตุพลังจิต และก็ธาตุธรรมดานะครับ หากใส่ให้ลูเกียเองเนี่ยก็จะทำให้เจ้าตัว Air Blast ที่เป็นธาตุบิน แล้วก็ skill ท่าไม้ตายที่เป็นธาตุบินเนี่ยไม่มีผล มีผลแค่ skill ที่เป็นพลังจิตนะครับ โดยการทดลองทั้งหมดเนี่ย ก็หลายรอบอยู่ ต้องบอกว่าหลายรอบอยู่ มีทั้ง damage ที่ติดคิและไม่ติดคิ โดยเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ จากที่ขึ้นจอให้ดูเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนใส่ Metallic Coating นะครับ ใช้ skill พลังจิต ติด cri จะอยู่ที่ 123,605 ถึง 145,152 นะครับ ส่วน damage ตอนไม่ติด cri เนี่ยจะอยู่ที่ 62,000 นะครับ จนถึง 72,000 โดยประมาณแล้วกันเนาะ อ่ะ ส่วน skill ธาตุบินเนี่ย ตอนติด cri จะอยู่ที่120,000ถึง 138,000 นะครับ ส่วน damage ที่ไม่ติด cri จะอยู่ที่ 56,000 ถึง 59,000 จะเห็นได้ว่าเจ้าตัว Metal Coating ที่เพิ่มพลังโจมตีธาตุพลังจิตเนี่ย damage สูงกว่า skill ธาตุบินอย่างชัดเจนสำหรับตรงนี้นะครับ ส่วนตอนใส่เขี้ยวมังกร อ่ะ ตอนใส่เขี้ยวมังกร damage ก็อย่างที่เห็นเหมือนกันนะครับกำลังโชว์อยู่เนาะ damage skill พลังจิต damage ตอนติด cri เนี่ยจะอยู่ที่ 109,000 จนถึง 125,000 นะครับ และ damage ตอนไม่ติด cri เนี่ยจะอยู่ที่ 53,000 จนถึง 63,000 เลย ส่วน damage ตอนไม่ติด cri เนี่ยจะอยู่ที่ 53,000 ถึง 63,000 นะครับ จะเห็นได้ว่าพอใส่เขี้ยวมังกรที่เพิ่มความเสียหายธาตุบินใช่ไหม skill ธาตุบินเนี่ย damage drop ลงอย่างชัดเจน ตรงนี้ก็เริ่มการันตีได้แล้ว ว่าเจ้าตัว item นี้เนี่ยมันเพิ่มแค่ damage ของ skill เท่านั้นไม่ได้เพิ่มธาตุต้นเนาะ ต่อมานะครับ มาดูตอนใช้ skill ธาตุบินกันนะครับ อ่ะตอนใช้ skill ธาตุบินเนี่ยเมื่อติด cri damage จะอยู่ที่ 134,000 นะครับ จนถึง 157,000 ส่วนตอนไม่ติด cri จะอยู่ที่ 65,000 จนถึง 75,000 นะครับ เพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนกับตอนที่ใส่ Metal Coating ก็จะเห็นได้ว่า Dragon Teeth หรือเขี้ยวมังกรเนี่ย เพิ่ม damage ธาตุบินได้อย่างชัดเจนนะครับ โดย skill ที่เราทดลองเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Air Blast กับ Burst Halberd เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทดลองท่าไม้ตาย เพราะว่าเราทดลองกับการตีหินเนี่ยไม่สามารถตีได้หลายรอบ เนื่องจากเราใช้เป็น ability Dragonic ถ้าเราไม่รีเข้าใหม่ มันก็จะทำให้ stack Dragonic stack ขึ้นไปเรื่อยๆ damage มันจะแกว่ง เพราะฉะนั้นตอนที่ผมทดลองเนี่ย ผมก็ต้องเข้าไปใช่ไหม กดเข้าไปท้าทาย อ่ะ เข้าไปท้าทายปุ๊บ กด skill หนึ่งครั้ง จด damage แล้วกดออก ต้องทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเป็นร้อยๆรอบนะครับ กว่าจะได้เจ้าตัว damage ที่คงที่ณตอนนี้ที่เห็นอยู่ นอกจากนี้เองเนี่ยอาจจะมีเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยอยู่ว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ครอบคลุมใช่ไหม pokemon บางตัวที่ใส่เจ้าตัว item พวกนี้เนี่ย มันไม่ครอบคลุมทุก skill แล้วถ้าอย่างนั้นเจ้าพวกแว่นตาพวกนี้ดีกว่าหรือเปล่า ซึ่งผมเองก็ได้ ทดสอบเจ้าตัวแว่นตานี้เพิ่มเติมเข้ามาแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มแถบตอนที่ใช้แว่นตานี้ทดลองเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ Damage ก็จะประมาณนี้เลย ตอนใส่แว่นตานะครับ แว่นตาจะบวกพลังโจมตีพิเศษให้กับเรา หรือก็คือเจ้าตัว Spec Attack นั่นเองนะ Special Attack นะครับ ตรงนี้เลย แต่ไม่ได้บวกตรงด้านหน้านะครับ จะไปบวกตอนที่อยู่ในเกม บางคนใส่แล้วอาจจะงงเห็นยังไม่เพิ่ม ก็จริงๆ คือมันจะเพิ่มตอนที่บวกตอนที่เข้าเกมไปแล้วนะ เข้าด่านไปแล้ว Damage ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนใช้ skill ธาตุพลังจิตเนี่ย damage จะอยู่ที่ 127,000 นะครับถึง 139,000 ส่วนตอนไม่ติด cri เนี่ยจะอยู่ที่ 58,000 จนถึง 69,000 นะครับ ตอนที่ใช้ skill ธาตุบินจะอยู่ที่ 131,000 ถึง 144,000 ส่วนตอนที่ไม่ติด cri จะอยู่ที่ 62,000 จนถึง 73,000 ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนคำถามที่ถามว่าถ้าอย่างนั้นใส่อันไหนดีกว่า อันนี้เลือกใช้ตามสถานการณ์จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า pokemon บางตัวอาจจะใส่ item ที่ตรงกับ skill ของมันแค่อันเดียว แต่มันสามารถใช้ได้ทุก skill เลยนะครับ ก็อาจจะมีเหมือนกันเหมือนตัวบางตัวอาจจะมี skill ธาตุมังกร แล้วก็ธาตุบินแล้วก็ธาตุมืด3 skill ในตัวเดียวก็ใส่เจ้าพวกนี้มันจะดีกว่า มันจะแรงกว่านะครับ ส่วนตัวไหนที่มันแบบ skill ที่มันไม่ได้ตรงสายอย่างเช่นเจ้าลูเกียตัวนี้เนี่ย ถ้าหากจะใช้ skill ธรรมดานะครับ ก็อาจจะต้องเลือกระหว่างเขี้ยวมังกร หรือเจ้าตัว Metal Coating ตัวนี้นะครับ ถ้าใส่ Metal Coating ulti ก็ไม่แรง ถ้าใส่เขี้ยวมังกร skill ธาตุพลังจิตก็ไม่แรง เวลาเจอบางตัวบางธาตุที่เราใช้ skill ธาตุบินไม่เข้าเนี่ย มันก็ต้องใช้ skill ธาตุพลังจิต บางครั้งเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นแว่นแทน เพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ไปก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า damage เองก็ ต่างกันเยอะอยู่ แต่ก็มันใช้ได้แก้ได้นะสำหรับตรงนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ item เจ้าตัวนี้อยู่นะครับ ก็จะเลือกใช้ item ได้ถูกทางมากขึ้น แล้วก็เลือกใช้ item พวกนี้ได้ดีขึ้นเนาะ ตรงนี้เองถ้าหากว่ากลัวว่ายังไม่ชัวร์ก็สามารถลองไปทดลองทดสอบด้วยตัวเองได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้level5ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ